สวัสดีครับ
นะถ้าใครใครจะไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรเพราะองค์เนี้ยเป็นองค์เป็นองค์
มือเจ้าของช่อง เหมือนเดิม น่าเบื่อมาก
เขาเรียกองค์ต้นแบบเหมือนหลวงพ่อโสธรองค์จริงเมื่อครั้งดั้งเดิม
น่าเบื่อมาก ไม่ได้เข้ามา
เดี๋ยวนี้บูรณะแล้วไม่เหมือน แล้วก็อนุรักษ์หน้าดั้งเดิมเอาไว้ก็ขอพรปิดทองทำบุญกับหลวงพ่อโสธรได้นะ
ขอนั่งรอแป๊บหนึ่ง มาเหนื่อยมาเหนื่อย
พิธีมามากหลายสิบพิธี
เหนื่อยเมื่อกี้เหนื่อย
เป็นองค์ประธานในองค์นี้หลวงพ่อโสธร
และคุณจะ คุณจะอะไรวะ
โมทนามาเป็นพระทองคำองค์เดียวกับหลวงพ่อกันทุกคนนะลูกนะ
เออกดไลค์ด้วยนะ แล้ว
แผ่นโลหะนี่ใครเอาไปทำอะไรที่ไหน
อ้าวไงโฟกัส อยู่ไหนอะ เนี่ยน่ะคนใส่หมวกชื่อว่าโฟกัส
ที่ไหน
โฟก
อะไร
ั สมานี่หน่อย นี
อนุโมท่นาสาธุมาเป็นพระทองคำองค์เดียวกันกับหลวงพ่อนะลูก
เจ้าดีผู้ชมใหม่พึ่ง พึ่ง พึ่งอะไรเนี่ย
จะทำบุญบูชาเหรียญหลวงพ่อโสธรเหรียญละสามร้อยก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก็ได้เดี๋ยวก็หยิบให้
ยีกระชากยายมาก็เอามา
จะได้มาช่วยหลวงพ่อให้เสร็จไวๆ
เอาเล่นเกมไมน์คราฟหรอพี่
ปูยาปู
อ่ะ จะมีสปอนเซอร์พอดีเลย ตอนแรกเราต้องถอดรองเท้าก่อนนี่ นี่
ปังปังปัง
โอ้ย
นี่นี่นั่งเฉยๆนั่งนี่ นั่งไหน
เมื่อกี้ ไอ้ ไอ้เด็กเฮียกัด มาทำโทรศัพท์ พังอีก ดู พังพ่อพังพ่อมึงตาย อ่าไม่ได้พังจริงหรอก พี่มาที่นี่ทำไม พี่ตีต้องกลับบ้านไม่ใช่เหรอ เอ้าพี่ตีกำลังใช้เอาชีวิตรอด ดูดูดู เมื่อไหร่จะได้ดูสักทีวะ อุ๊ยเห็นยังเห็นยัง โอ้เห็นยากจังวะ
โอ้ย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 อ๋อ
เห็นยังผู้ชม เดี๋ยวน่าจะเห็นแล้วอะสปอนเซอร์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แปะทิ้งลิงก์ให้เดี๋ยว ใช่ไหมน้องน่ารัก
โอ้โหเนื้อเด็ด เนื้อเด็ด นี่ โอ้ เข้ามาสิ
โหลดเลยนะ ยังอยู่ที่ใต้คลิป นะ โอ้วันนี้เป็นวันที่น่าเบื่อมาก
อู้
ไปโหลดเลยนะ อยู่ใน Google แล้วก็ บี Play Store ไหมเนี่ย ว้าว เออได้บ้าผมบ้าผมบ้า ว้าว อ่าแค่หลอกเล่นนะ อืม
เอิ่มต้องหา
วันนี้อยู่ที่วัด ทุกคนน่าจะรู้นะ โอเค
ภารกิจเราต้องหาไม้
มันก็จะไม่มีอะไร
เฮ้ยเห็นไม้แล้วเราต้องตัด เห็นไม้แล้วเราต้องตัด
สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะ อยู่ใน อยู่ใน
เฮ้ยใครยิง
ไอ้นี่นะ
skeleton โอ้ โห โอ้ โอ้
เฮ้ย กูไม่ได้ กูไม่ได้ทำอะไรเลย
โห skeleton
ไหน
โคตรเยอะหรือเปล่าวะ
พี่ไม่เห็นเลยอะ เพิ่มแสงหน่อยดิ
เด็กเว้ย
เอ็ดิ อ้ามา
กัดกัด
คุณรักษา
ยิ้มหน่อย
ความสุขความเจริญ
เออ
อายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาด
อือหือ พอ
ทำอะไรสำเร็จความมุ่งมาปรารถนาให้เงินทองไหลมาเทมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนโชคดีมีลาภสวัสดีมีชัยกลับไปร่ำไปรวยกันทุกคนสาธุเอาวีเวสสุวรรณโนมหาราชา
ปุ๊บเดียวก็พอ ถ้ามีเดือรัวกู กูจะ
มหา
อ่ะ
สุระเทโวเมสุขโขภวันตุ
คลิปนี้ ก็จะถึง
มหาปโนมหาเตโชปสิทธิมหาลาโภสิริวุตา
หนึ่งร้อยคลิปแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าถึงหนึ่งร้อยคลิปเมื่อไหร่
นมายัคมิสปตาเวสาพุตะเวสสุวรรณโนมหาราชา
ผมจะ ผมจะ
อิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาโรกิปเทวาธรรมามิหังปสิทธิมหาลาภังภวันตุเตเอ้าให้อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนโชคดีมีลาภสวัสดีมีชัยกลับไปร่ำไปรวยทุกคนครับ
ทำคลิปอยู่นะ เพราะว่าผมจะทำให้มัน หนึ่งล้าน นะคะ เอ อ ก็ ก็จะไม่มีอะไร ที่ผมเล่นเลย แต่ ผมมาใจดีอยู่แล้ว
อยู่ที่ไหนครับ
ตายแล้ว
แต่ผมจะใจดีพ่อมึงตายเลย
มาจากไหน เออบางบอน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็พ่อมึงตายเออ
มองอะไรก็ไม่เห็น
โทษ จะได้
เออ
อย่าไปใส่คำนี้กับคนอื่นนะ
นิมนต์หลวงพ่อนิมนต์นั่งก่อนมีอะไรหรือเปล่า
อ่าอย่าไปใส่คำนี้
เอาน้ำมาถวายใครดูแลหน่อยเด้อ
สีแดงๆก็เราไม่ติดสติ๊กเกอร์นี้ ก็สามารถเข้าไม่ได้
วันนี้อุตส่าห์มาหากันมีอะไรหรือเปล่าครับ
เข้ามาตรงนี้ไม่ได้นะ
อธิกาโอ้ วัดอะไรวัดหลวงปู่เถรเนี่ยเหรอ
โอ้ เฮ้ย
โคตร
วัด
หายไป
หา
บางบอนเลยครับอ่าอ่าอาจารย์
ไหนแล้ว
จุดสีแดงๆอ่ะ
เบนรับ รับฎีกาพ่อไว้
ผมใส่เสื้อกันหนาว
ขอบพระคุณอุตส่าห์ มามาหากันแล้วก็อุตส่าห์มานิมนต์ผม
ทำให้ใส่ น่ากลัว เออเรื่องจะจบง่ายๆ
แล้วก็ต้องดูก่อนว่าวันไหนหลวงพ่อว่าว่างไม่ว่างเอาเก้าอี้มาให้พ่อเร็วใครเดี๋ยวเก้าอี้มาหน่อยเร็ว
เอ้ย เออนะ เอิม โฟกัส
ครับครับ ครับ
อย่าโดนแรง
ครับ
ไม
โอ้ปีสิบห้าเหรอโอ้สา
่
โอ้สาธุสาธุ
โอ้ย โอ้ย
ครับครับ
ซอมบี้มาได้ไงวะ
ผมเก้าไม่สิบสิบที่นา
อาตุดง ไม่บีเป็นเด็กที่น่า
ได้ไปเช่าเช่าบ้านได้หมดเลยโชคดี
เกลียดที่สุด
ขอตรงกับวันอาทิตย์ไปไม่ได้
นรก
ครับถ้าเสาร์อาทิตย์เป็นเงี้ยโยมวันเสาร์นี่ก็ประมาณสักสามหมื่นแต่วันอาทิตย์ผมก็พันห้าหมื่นแล้วตอนนี้วัดมันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงตีนี้ทำที่ผมยังไม่ได้เข้าเลยเพราะฉะนั้นอะไรถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์ผมรับไม่ได้เลยโน่
มันก็คือเด็กนรก เด็กเราก็บ้าแล้ว อ๋อเพิ่มแสง
ครับครับครับขอบพระคุณครับสาธุแล้วถ้าเกิดว่าใครสร้างวัตถุมงคลอะไรที่ไหนที่ไกลๆที่ผมไม่รับ
ผมก็เป็นสีแดงไหมอะ ก็เขียว มือผมไม่ค่อย
ผมบอกให้เอามาที่นี่ได้เลยผมเสกได้หมดไม่มีปัญหาเลย
เออเออ เอ้ย เกือบแล้ว
ได้ครับได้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 อันนี้
เกือบเลย
มันมีบนก็นั่งก่อนนั่งก่อน
สยองยังตอนนะ ผิวผมดำแล้ว
อ่า
ตอนนี้เริ่มผิวดำแล้วโอ้ เป็นปกติก่อน
แล้วก็มาวันนี้
อ่ะ โอ้ย โอ้โห
เรียนเชิญนะครับท่านใดจะขอพรนะครับหลวงพ่อช้างนะครับ
ค่อยไม่ ได้เจอหน้ากันบ่อย
และร่วมทำบุญสร้างพระทองคำนะครับเรียนเชิญด้านบนรองเท้ารบกวนนะครับใส่ที่ชั้นนะครับหลายๆท่านตอนนี้ใส่พื้นเต็มอีกแล้วนะครับก็จะไม่เรียบร้อยนะครับรบกวนนะครับ
เฮ้ย ยังไม่เลย
ท่านที่จะขึ้นด้านบนนะครับนำรองเท้าใส่ที่ชั้นวางรองเท้านะครับ
อยู่ไหนแล้ววะ
วิจารเย นันทเอกังกมังกันดังดันตังสุวังสุขังยถาดันตังอุตมังวิจารันตังเวท พระเวตันตวิจารเยเวทะเอกังกมังกันตังเวทะเปหังสุขังยถาเวทะหังกันมังวิจารันตัง
เฮ้ยตรงนี้มีอันนี้ เอาว่ะ
ตีนิเวทะวิจารเยหังตุเอกังกมังกมังนังสุขังสุขังยถาตุเวทะมังวิจารันตัง สัทวังติวิจารเยตุระเอกังกันตังตุระตุวังสุขังยถาตุระตุตมังวิจารันตังปัญจตุระวิจารเยนามนังสวโสยุปโกนิตังมังวัตลาพระอาจารย์ยะเจ้าเจ้าทั้งหลายจึงหมายให้
โอ้สุดยอดไปเลยตอนนี้ โอ้ย
นัตบะมีทกาโรโหติสัมภโว
E
นิสถา
R E R E
นังสัพโยกโตคาของทันใด เป็นไปโอมิได้สมเด็จพระอาจารย์เจ้าทรงสำเร็จให้แล้วด้วยสุขของทีนิจัตวานะนักการังปัจจสัมภวังทีนิจัตวานะนักการังปัจจสัมภวังทีนิจัตวานะนักการังปัจจสัมภวังนาลานาลังตังเทวังนาลเวเวหิปูชิตังนักนานังกามพังอิมามามิสุปตังตังสมโหตินัตบะมีทะ
นี่ นี่กดแม่งเลย โอเค อยากให้ผมทำคลิปไปเที่ยวนี่นะ
พระโตตินะตลาติมาอิติมาตังโยพระพุทโธธรรมฐานังสัพพังธรรมังวิสังยุตังจัติปถังจะทัง
ใครบอกมึงวะ
ตุนาโรมาปจจายเตธรรมะอุตมังธรรมตุกาโรโหติสัมภโวตุมังเกิดมีอัฏฐจันทะปนกานันจะตุมังเกิดสมจันทุยังเอกังสมังสัมพังสัมตังยถาสุริยจาตารุสุริยกาโรโหติสัมภโวตุมังเกิดสมติ
ทำมาเพื่อบันเทิง โอเคมา
โสกาโลมัจโรปัญจทุโกโหติสัมภโวตุนาโรมาตราพุทธรังสีปปัสลาปตาอุตมาพุทธรัตนา
เออ ไปไปที่ผม
ตุนาโรมาปรชายเตหังโสตุตังสัพพะตังมังวิจตุธรรมะอุตมังอุตมังอรหังสัมมาสัมพุทโธ
What มันทำได้ไงวะ ทำครับ
อุตมังธรรมะสัจจามหาสังฆังโกเตติอิเจตังรัตนะตโยนิพพานังปรมัง
เบาเบาเบา
นิพพานังปรมังสุขังอิติ
นะ
เวสสุวรรณโนมหาราชามหาอิติราโยโยเมริโหมิโตอัตโตมหาเตโช
อยากให้ผมเปิดหน้าไหม ไม่เอา
ปฏิติมหาลาโภติโยนโม
ไม่กล้า
ปิดเสียงไม่ได้ปิดเสียง
สังยุตชาเวสาพุทธาเวสสุวรรณโนมหาราชาอิติสุตโตสังพุทโธนโมพุทธายะปฐวีอันตาปทุมเทวาสมามิหังปฏิทิมหาราช
เห็นเป้าเห็นเป้า
ภวันตุเตนะมะทะมะทะนะทะนะมะทะนะมะทะพุทธุพุทธุพุทธังเม
ป้าเลย
อะมะอุอัปปโยนังพุทธังอะโตนะโมพุทธายะพุทธัง
ไม่ไม่ไม่ทำอะไรปิดปาก เกียรตี้หมดเกมเกมนี้ไหวยัง
เดี๋ยวเกมอะไร ยังเลย
ที่สร้างตัวละครมาแล้ว
เกม benedy ไหม
เฮ้ยเล่นขอเล่นได้ไหม
เธอพูดเกม benedy ปุ๊บ คนบ้าอะไรชอบเล่นเกมเดือนก่อน เอิมอย่าไปพูดสด
เอ็มสร้างตัวละครหรือยัง ลงไป สร้างมาแล้วโดนใหม่แล้ว ลงเอ๊ะ
เออ
เป็นไป
เออจีน้องหน้า
ครับก็เรียนเชิญนะครับศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับหลังจากท่าน
เบบีโคนัเกีย เฮ้ยฟลิปปี้
กราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณที่บนข้างบนเสร็จ
โอ้ย ไอ
ประสงค์ที่ขึ้นบนศาลามหาศาลเพื่อจะให้เจ้าคุณหลวงพ่อช้างเตชะปัญโย
เครื่องมันอยู่ๆก็ตกหรือเปล่าวะเนี่ย
ทรงสถิตนะครับสุดยอดพระเกจิอาจารย์ผู้ทรง
อ้าว รีบไปละ
ผู้ทรงด้วยวิทยาคุณ แห่ง
หาย ลงไม่มีลงเนาะ
โลก นะครับ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกงองค์ปัจจุบันครับขอนิมนต์ให้ท่านก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับนะครับเรียนเชิญข้างบนศาลามหาศาลได้เลยวัดอุณหภูมิให้เรียบร้อยดูที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ นะฮะขอความร่วมมือนะครับถอดรองเท้านะครับไว้ที่ชั้นวางรองเท้าที่ทางวัดได้จัดให้นะครับนะครับไม่ถอดวางกับพื้นแล้วนะฮะ นะครับก่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพื่อว่ารองเท้าของท่านจะไม่ต้องโดนคนอื่นเหยียบซ้ำนะฮะ นะครับเพราะว่าลงมาก็เดินเหยียบรองเท้ากันนะครับถอดรองเท้าแล้วเก็บไว้ไว้วางบนชั้นได้เลยนะครับ
คน สูบบุหรี่ห้ามนั่ง
ไปลงไปลูก
ก่อนขึ้นศาลามหาฐานนะฮะนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบพระคุณมาก
จ้าจ้าจ้า เนี่ยกำลังลงมาค่ะ จ้า จ้า
ฟรีครับแจกฟรีไหมครับ หยิบไปเลยครับนะฮะ เอาไปแจก ซุ้มหมูซุ้มพวกเด้ออ้าวเราก็พูดอีสานเป็น อะไรครับผูกพวงมาลัยเด้อผูกพวงมาลัยรถ
ก็มีข้างในก็มี โอ้ ไปกระดู
สวัสดีแล้ว
เอ้า
ถ้า
ใคร ใคร
สี
แล้วออกมา
ถูก
สิ แป๊บนึง
ไปดีได้มือไม้ไม่ว่างเลยแม่เย็ด
เป็นปีๆเลยเหลือไม่ไม่กี่กองแล้วให้ออกมาทำบุญองค์ละสามร้อยบาทเพื่อจะเร่งให้
ลงเท้าได้แล้ว
หลวงพ่อเสร็จรวดเร็วใครมีกำลังนะครับอยากจะได้บูชาองค์ละสามร้อยบาทก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะไม่เป็นไรนะลูก
อ่า อืมอืมอืมไม่ไม่ไอ้
ทะเบียน
เอาไป
หนูชื่ออะไรลูก